สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสภาผีทุกท่าน เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาได้ ผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ ประวัติหลวงตามหาบัวโดยย่อ หลวงตามหาบัว หรือพระธรรมวิสุทธิมงคล มีนามเดิมว่าบัว โลหิตดี เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2456 เป็นคนตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี บิดาชื่อนายทองดี โลหิตดี มารดาชื่อนางแพงศรีโลหิตดี มีพี่น้องทั้งหมด 16 คน หลวงตามหาบัว ท่านเป็นคนที่สนใจในพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเด็ก ชอบเข้าวัดทำบุญเป็นประจำ แต่เมื่อถึงอายุครบจะบวช พ่อและแม่ของท่าน ก็อยากที่จะให้บวช เพราะหวังว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูกชาย แต่หลวงตามหาบัว ก็ยังไม่ตกลงที่จะบวชในตอนนั้น พ่อแม่ของท่านเสียใจมาก พอหลวงตามหาบัว เห็นว่าทำให้พ่อกับแม่เสียใจ จึงตัดสินใจว่าจะบวชให้ก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า ห้ามบังคับว่าต้องบวชเท่านั้นบวชเท่านี้ และถ้าจะสึก ก็อย่ามีใครมาขอให้บวชอยู่ต่อ พ่อกับแม่ของท่าน ก็ตกลงตามที่หลวงตามหาบัวขอ หลวงตามหาบัว บวชเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2477 ที่วัดโยธานิมิตร ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อุปัชฌาย์ของท่านคือ พระธรรมเจดีย์ หรือหลวงพ่อจูม วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี หลวงตามหาบัวมีฉายาว่า ญานสัมปันโน ซึ่งแปลว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยญาณ หลังจากนั้น หลวงตามหาบัวได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแขนงต่างๆ จนท่านได้จบปริญญาธรรม3ประโยค แต่ท่านยังไม่สิ้นสงสัย ว่าสิ่งที่ท่านได้เรียนมานี้ จะนำพาให้ท่านบรรลุถึงซึ่งนิพพานได้จริงหรือไม่ หลวงตามหาบัว ยังมีข้อสงสัยอีกมากมาย จึงปรารถนาที่จะได้พบกับพระอาจารย์มั่น สักครั้ง เพื่อถามข้อสงสัยต่างๆ และความปรารถนานั้น ก็เป็นจริง ท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นครั้งแรก ที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดอุดรธานี การพบกันครั้งนั้น ทำให้หลวงตามหาบัว ยิ่งเลื่อมใสศรัทธา ในตัวของหลวงปู่มั่นเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ในขณะนั้น จนเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ท่านจึงเดินทางมาที่จังหวัดสกลนคร เพื่อฝากตัวเป็นลูก ศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆ อยู่กับหลวงปู่มั่นนานหลายปี จนท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงในวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2493 แรม 14 ค่ำเดือน 6 เวลา 5 ทุ่ม ณ ยอดเขา ซึ่งปัจจุบันคือวัดดอยเจดีย์ จังหวัดสกลนคร ส่วนเรื่องทางโลกนั้น หลวงตามหาบัว ได้ช่วยเหลือสังคมอยู่อย่างสม่ำเสมอ อาทิเช่น การบริจาคปัจจัย ข้าวสารอาหารแห้ง ที่ดิน และช่วยเหลือด้านต่างๆตลอดมา ท่านยังอนุเคราะห์สถานพยาบาลต่างๆกว่า 200 แห่ง และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น หลวงตามหาบัว ยังได้อนุเคราะห์สถานพยาบาลในต่างประเทศ เช่น ประเทศพม่า และประเทศลาวอีกด้วย นอกจากนี้ หลวงตามหาบัว ยังสงเคราะห์หน่วยงานราชการต่างๆ เช่น สถานีตำรวจ สถานีรถไฟ และกรมราชทัณฑ์ ตามสมควรแก่ความจำเป็น ท่านพิจารณาเช่นนี้ และหลวงตามหาบัว ยังได้ทำโครงการ ที่คนไทยโดยส่วนใหญ่ต้องเคยได้ยินมา ไม่มากก็น้อย คือโครงการผ้าป่าช่วยชาติ ซึ่งทำขึ้นในปีพุทธศักราช 2540 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยประเทศ หลวงตามหาบัวที่ได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมา ก็เพื่อช่วยเหลือประเทศชาติของเรานั่นเอง ซึ่งในขณะนั้น ประเทศไทยเรา ตกอยู่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ อย่างหนัก เงินและทองที่ได้มาทั้งหมด หลวงตามหาบัว จะมอบให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อใช้ประโยชน์แก่ประเทศต่อไป และนอกจากนี้ หลวงตามหาบัว ยังมีผลงานอื่นๆอีกมากมาย ก่อนที่หลวงตาจะมรณภาพ หลวงตามหาบัว มรณภาพในวันที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2554 สิริอายุได้ 97 ปี 5 เดือน 18 วัน พรรษาที่ 76